สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ
ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการสร้าง Tab ใน Elementor นั่นเองนะครับ ซึ่ง Tab ใน Elementor ปัจจุบันเนี่ย advance มากแล้วนะครับ เราสามารถที่จะสร้างเนื้อหาแบบทั่วๆไปแบบนี้ก็ได้ หรือจะสร้างเป็นเนื้อหาแบบซับซ้อนในลักษณะนี้ก็ได้นะครับแบบนี้แอนิเมชันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือเราจะสร้างเป็น Tab แบบแนวตั้ง แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบครับ วิธีการนะครับ เวลาที่เราเริ่มทำด้วย Elementor นะครับ ก่อนที่จะใช้ Advanced Feature ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอออกจากหน้านี้ให้ดูก่อนนะครับ เราจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Nested Container ก่อนนะครับ ที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆของ Elementor เลยนะครับ เดี๋ยวเราคลิกไปที่ View Page ก่อน เจ้าตรงนี้นะครับ Nested Element เนี่ยจะอยู่ใน Elementor Setting ตรงนี้ครับ เราคลิกไปที่ Setting หนึ่งที จากนั้นไปที่ Feature ได้เลยนะครับ แล้วลงมาดูครับ ขั้นแรกคือเราต้องเปิด Flexbox Container ขึ้นมาก่อนครับ ถ้าไม่มีฟีเจอร์นี้ก็จะไม่สามารถใช้งานเจ้า Tab แบบ Advanced ได้นะครับอ่าส่วน Nested Element คืออันนี้นี่เองครับ Nested Element นะครับ เราสามารถที่จะเปิดใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็น beta ละนะ Elementor ก็ทดสอบมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเขาจะเขียนอธิบายไว้ว่าพวก Tab เนี่ยใช้ได้แล้วนะครับอาพอเรากด Active ปุ๊บ เราก็เลือกให้มันเป็น Active นะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไป เพราะว่าผมเลือกไว้อยู่แล้ว มันเลยใช้ได้ เราต้องเลือกจาก Default เป็น Active ก่อนนะครับ ทั้ง สอง อันเลยนะครับ ทั้ง Flexbox Container ให้เลือกจาก Default เป็น Active แล้วก็กด Save Change หนึ่งที เป็นอันเรียบร้อยครับ เป็นการเปิดฟีเจอร์ หลังจากนั้นไปที่ Page แล้วก็ All Page ครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไป แล้วก็เตรียมพร้อม Edit with Elementor ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในหน้าที่เราต้องการผมก็จะ Edit หน้า Home นะตรงนี้คลิกเข้าไปหนึ่งที เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมี Tab เดิมอยู่นะครับตรงนี้ Tab เดิม เดี๋ยวผมขอลบออกไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะสร้างใหม่ให้ดูนะครับ การสร้าง Tab นะครับ เราจะเพิ่ม widget เข้าไปนะครับเราก็จะเพิ่มเจ้าตัว Tab widget เข้าไปนะครับ หาไม่เจอก็พิมพ์คำว่า tab อย่างนี้ได้นะครับ Tab ตัวนี้เราก็จะลากมาเลย ตัวนี้ใช้ฟรีนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ใช้ฟรีเลย Tab ลากเข้ามาได้เลย หรือเราจะสร้างคอนเทนเนอร์ใหม่ก่อนนะครับปุ๊บอ่าเนื่องจากผมเปิด grid ไว้ด้วย ก็ต้องเลือกก่อนว่าจะเอา Flexbox หรือ grid เอา Flexbox ก็เลือกตรงนี้มา Layout แบบแถวเดียว เสร็จแล้วผมก็จะเพิ่มเจ้า widget เข้าไป add element เป็น Tab นะครับผมอ่าสังเกตว่าในหน้านี้นะครับ ผมได้ใช้ฟีเจอร์ใหม่อีกอันหนึ่งก็คือ Editor Top Bar ครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักฟีเจอร์นี้ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับอ่าทีนี้ Tab ตรงนี้นะครับมาแล้วนะ Tab จะมี สอง ส่วนครับ ก็คือส่วนหัวของมันนะครับ แล้วก็ส่วนเนื้อหาตรงนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองสร้างเนื้อหาใน Tab แรกก่อน ให้เรากดบวกเพิ่มครับอ่าแล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บอ่าเป็นหนึ่งคอลัมน์ จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ของเข้าไปได้เลยนะครับผมอ่าเราก็เลือกบวกเพิ่ม แล้วก็อาจจะเอาหัวข้อมาใส่ก่อนนะตรงนี้พอใส่ของเข้าไปนะครับเราก็เขียนได้เลยครับเนื้อหาใน Tab แรกแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกตรงนี้เป็นอ่าเป็น div ละกัน แล้วก็ทำให้มันตัวหนังสือเนี่ยดูน่าอ่านหน่อยนะครับผมปึ๊บเลือกตัวหนังสือขยายขนาดนิดนึง เอาสักประมาณ สิบแปด แล้วก็ฟอนต์เนี่ยเราเลือกเป็น semi แล้วกันนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เจ้า lorem นะครับผมปึ๊บใช้ตัว lorem แล้วก็ Copy มาตรงนี้ปึ๊บพอ Copy มาแล้วนะครับ เราก็จะทำการเพิ่มอีกอันหนึ่งเข้าไปนะครับ เพิ่มเจ้าตัว widget ที่ชื่อว่า Text Editor เข้าไปในลักษณะนี้ ตรงนี้เพิ่มให้ถูกตำแหน่งนะครับปึ๊บพอเพิ่มถูกตำแหน่งแล้วเราก็ลบแล้วก็ทำการคลิกขวาเพจลงไป อันนี้เราได้ Tab แรกละเนื้อหา เพราะว่าผมขี้เกียจเขียนนั่นเองนะครับ ส่วนใน Tab ที่สองครับเราจะใส่เนื้อหาลงไปเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ หรือเราจะสร้างเป็นคอลัมน์แบบนี้ก็ได้นะครับเราอาจจะสร้างเป็นคอลัมน์แบบนี้ถ้าใครต้องการนะครับ แต่ถ้าไม่เอานะเราก็แค่กดคลิกขวาแล้วก็ delete ทิ้งนะครับผมปึ๊บอ่า delete ไม่ได้นะ เอาใหม่คลิกขวาใหม่แล้วก็ delete ใหม่อีกทีหนึ่งโอเค คลิกขวาแล้วก็ delete ใหม่อีกทีหนึ่งเป็นลักษณะนี้ delete ออกมาแล้วนะครับอ่าส่วนตรงนี้อ่าน่าจะลบได้อีกทีนะอ่าลบไม่ได้นะครับ มันซ้อนลงไปอยู่ ทีนี้เราอยากจะเอาเนื้อหาในส่วนอื่นมาใส่ก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมมีเนื้อหาในส่วนนี้อยู่ละ ส่วนแกลเลอรี่เนี่ย ผมก็จะคลิกตัวนี้ครับ คลิกมาเลยนะครับ คลิกขวาที่ตัวหัวข้อหรือว่าตัวหัวของเจ้า Flex Element ตัวนี้นะครับ หรือ Container เราคลิกขวาที่จุดๆๆตรงนี้ คลิกขวาปุ๊บ Copy มานะครับ เสร็จแล้วลงมาคลิกขวาที่ว่างๆแถวๆนี้กด Paste ลงไป เราก็จะได้เนื้อหาในนี้มาแล้วอ่ะเราสลับให้ดูก่อน Tab หนึ่ง Tab สอง เป็นอย่างนี้ครับ Tab ที่สามครับ เราอยากจะเอาตัวนี้มาใส่นะครับ แล้วก็คลิกขวาจุดๆๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Copy นะครับมาคลิกขวาที่ Container Copy มานะทำให้ดูอีกที เสร็จแล้วคลิกขวา Paste ลงไปครับ ตอน Paste เนี่ยมาหมดเลยนะครับ ทั้ง Animation ที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Tab นี้เวลาที่เราคลิกไปเปลี่ยน Tab เนี่ย Animation ก็จะถูกเล่นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น entrance animation เป็น animation ที่เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเปิดเนื้อหาในส่วนนั้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนื้อหาเราพร้อมแล้ว เราตกแต่งดีกว่านะครับ Tab แรกเราจะให้ชื่อว่า home นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว Tab ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Tab ให้มันขึ้น edit tab ก่อน มันจะมี tab item อยู่นะครับ แล้วก็คลิกได้เลยอ่าผมก็จะแก้ Tab Tab หนึ่งว่า home อ่าแล้วก็จะเลือกไอคอนเข้าไปเป็น home ในลักษณะนี้ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ home เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิด home ไป อันที่สองครับ อันที่สองผมจะเป็น gallery อ่าเราก็เลือกไอคอนไปเหมือนเดิม ไอคอน library นะครับ แล้วก็ผมเลือกเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า image นะครับ ไอคอนรูป image มาอ่าหลังจากนั้นนะครับ อันที่สามผมให้ชื่อว่าเป็นอ่า announcements ดีกว่านะครับ จากนั้นเลือกไอคอนเหมือนเดิมนะ เป็นเจ้าตัวไมค์นะครับผม โอเค ไมค์ตัวนี้แล้วกันนะ โอเคครับ อ่า กลายเป็น accountment ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะ announcement ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ แต่ถ้าใครจะเพิ่ม Tab ก็ add tab ได้เลยนะครับ ตัวอย่างเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกัน เป็น Tab C ถ้าเกิดว่าต้องการย้ายตำแหน่งก็ลากอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ผมเอา Tab C ไปไว้อยู่ข้างๆ Home ก็จะได้ลักษณะนี้ ย้ายไปย้ายมา หรือว่าถ้าจะลบทิ้งก็กดตรงนี้ครับ ปุ๊บ หรือถ้าจะ Copy ก็กดกระดาษ Copy ได้เลย อ่ะ ผมกดให้ดูทีหนึ่งปุ๊บ Copy เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วถ้าไม่เอาก็เอาออกได้นะครับ ในส่วนนี้ ปุ๊บ ก็จะเป็นเนื้อหาของเราเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทีนี้ครับ เราต้องการจะปรับแต่งตำแหน่งของมัน ก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการปรับแต่ง direction เนี่ย ตอนนี้ถ้าไม่ปรับแต่งเลยมันคือ top แต่ถ้าเกิดว่าปรับแต่งเช่น bottom มันก็จะย้าย Tab ไปอยู่ข้างล่าง ย้าย Tab ไปอยู่ด้านขวา หรือย้าย Tab ไปอยู่ด้านซ้ายก็ได้นะครับ ส่วน justify เนี่ย ตัวอย่างถ้า Tab ของผมอยู่ด้านซ้าย เราเลือกเป็น start ก็จะพุ่งขึ้นข้างบน เลือกเป็นตรงกลางอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ end ก็จะไปอยู่ล่างนะครับ หรือถ้าเลือก stretch ก็คือกระจายแบบนี้เลยนะครับทำให้ใหญ่ทั่วถึง อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมเลือกเป็นแบบ top ละกันนะครับผม อ่า แล้วก็ชิดซ้ายปึ๊กเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ Tab ของเราเข้าที่เข้าทางแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเราไปที่สไตล์กันดีกว่านะครับ ตกแต่งตรงนี้เราคลิกหนึ่งที ที่สไตล์นะครับ เราสามารถที่จะเลือกระยะห่างระหว่างเจ้า Tab ได้นะ ว่าจะเอาขนาดไหน อ่า ผมห่างสัก ห้า แล้วกันนะครับ เสร็จแล้ว distance from content เนี่ย เราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้ แต่เนื่องจากคอนเทนต์ของผมมันมีขอบอยู่นะครับ มันก็เลย ไม่ชิดนะครับ แต่ถ้าอยากให้ชิดเนี่ย เรากดที่ edit container ของคอนเทนต์นั้นนะครับ กดไปที่ advanced ครับ กดตรงนี้นะ edit container ตัวข้างนอกนะครับ มันจะมีข้างในกับข้างนอกต้องระวังนิดนึง ข้างนอกนะครับ กดไปที่ padding ครับ แล้วก็ศูนย์เลยครับผม อ่า ไปที่ advanced padding แล้วก็ศูนย์มันก็จะชิดขอบพอดีเลย อ่ะ กลับมาที่ดูหน้าอื่นๆบ้าง หน้าอื่นๆหน้านี้ก็เป็นปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกปุ๊บ ให้มันชิดขอบพอดี กดไปที่ advanced แล้วก็ padding ตรงนี้ให้เป็นศูนย์ครับ อ่า ตรงนี้นะ หัวมุมตรงนี้นะ ไม่ใช่ด้านในนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ อ่ะ ทีนี้พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับไปปรับแต่ง Tab ต่อโดยกดดินสอที่ Tab ก่อนให้ขึ้น edit tab มา ไปที่สไตล์เหมือนเดิม background ของ Tab ครับ สามารถเลือกเป็นคลาสสิกหรือ gradient ก็ได้นะครับ gradient คือแบบไล่สี ผมเลือกแบบคลาสสิกก่อนนะครับ เราคลิกหนึ่งที ผมอยากจะได้ Tab สีฟ้าๆนะครับผม ผมก็เลือกสีฟ้าประมาณนี้ อ่า แต่ถ้าใครอยากได้ gradient ก็เลือกไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบไล่สีในลักษณะนี้นะครับ อ่า ผมเลือกเป็นแบบนี้ครับ สีฟ้าเป็นสีพื้นๆแล้วกัน สีนะครับจะมีอยู่สาม state ก็คือ normal คือสภาพปกติ hover ตอนเอาเมาส์ไปวาง และ active นะครับ ตอนที่ Tab นี้มันถูกเลือกอยู่ อ่า เดี๋ยวเราเอา hover ก่อน Hover ผมจะเลือกให้เป็นสีที่มันเข้มๆขึ้นนะครับ อันนี้ hover เอาเมาส์ไปวางดูปุ๊บมาเข้มละ hover เป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวขอ copy สีมาดีกว่านะครับปุ๊บมาขอ copy ตัวเลขสีตรงนี้มานะครับ เพื่อไปใช้กับ active แล้วกันนะครับ ตัว active นะครับก็คือสีตอนที่ Tab นี้มัน active ตอนนี้เราจะเห็นว่า gallery active อยู่เป็นสีเขียว เดี๋ยวเราเปลี่ยนครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้สีที่ copy มานะครับ ให้มันดูเป็นสีที่อยู่ในธีมเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้ในเรื่องของ Tab นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะใส่ขอบให้มันได้ด้วยอ่าอย่าง solid เนี่ยก็จะเป็นขอบ ผมก็จะใส่สัก สอง อันนี้เป็นขอบนะครับ แต่เราไม่เห็นเพราะว่าต้องเลือกสีก่อนอ่าผมจะเลือกสีแดงให้ดูนะครับ เราก็จะได้เห็นว่าตอนนี้เป็นสีแดงแล้ว แต่อย่าลืมว่าตอนนี้เราเลือก Active อยู่นะครับ สิ่งที่เราทำไปมันก็จะกลายเป็นอยู่ในฝั่งที่เป็น Tab ที่กำลังใช้งานอยู่นะครับเดี๋ยวผมเลือกขอบออกไปก่อน none ไปเลยนะครับ กลับไปที่ normal แล้วกันนะครับ ทีนี้ที่ border radius นะครับ border radius ตรงนี้ เราสามารถที่จะกำหนดได้ ผมจะใส่ไป สิบ ก่อนทุกทิศทาง Tab ของเราก็จะกลมนะครับ ทีนี้อยากจะให้กลมแค่ด้านบน สอง ด้านนะครับ แต่ด้านล่างเราไม่เอาทำไง แล้วก็เอาโซ่ออกปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เอา bottom เนี่ยเป็นศูนย์ไปนะครับ left เป็นศูนย์ไปในลักษณะนี้ ก็จะได้ Tab ในลักษณะนี้แล้วนะครับอ่าแล้วก็ padding ถ้าต้องการควบคุมเองนะครับ ก็เอาโซ่ออกก่อน แล้วก็ค่อยๆใส่ทีละด้าน top ผมจะใส่สัก สิบ นะครับอ่า right ก็ สิบ นะครับ bottom สิบ left สิบ แต่เห็นจะเห็นว่าอ่า bottom อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับ bottom เนี่ยเป็น แปด ละกันนะครับ ให้มันดูสวยงามขึ้น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Tab เรียบร้อยละ ส่วน title ครับ title เราสามารถที่จะเลือก normal hover active ได้เหมือนกันอ่าผมจะเลือก normal เนี่ยเป็นขาวไปเลยนะ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันตัวหนังสือสีขาวมันสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถใส่ shadow หรือใส่ stroke ให้กับ text ก็ได้ หรือจะเลือกฟอนต์ให้มันเล็กใหญ่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เลือกได้เลยอ่าฟอนต์ให้มันเล็กใหญ่ในลักษณะนี้ อันนี้ดูจะเล็กไป ผมขอเลือกให้มันใหญ่ขึ้นละกันนะครับอ่าแล้วก็ตรงไอคอนนะครับ มาเลือกไอคอนดีกว่า ไอคอนนะครับ เราสามารถที่จะเลือก position ให้มันได้ด้วย อยากให้อยู่ข้างบนทำอย่างนี้ อยากให้อยู่ด้านขวาทำอย่างนี้นะครับ อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านซ้ายได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไซส์ของไอคอนเราก็สามารถที่จะเลือกได้อ่ะผมขอเป็นไซส์สัก สิบหก แล้วกันเท่าเดิม spacing ยืดไอคอนออกมาในลักษณะนี้ก็ทำได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราทำตรงนี้กันดูนะครับ Color ของไอคอนเนี่ยเราคลิกแล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลือก hover กับ active เนี่ย มันก็จะใช้ color ของ normal เสมอนะครับ เป็นทุกอันเลยนะครับสำหรับการใช้งาน title กับไอคอนจะคล้ายกัน ส่วน content ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับเดี๋ยวผมขอไปที่ content ในหน้าแรก เพราะว่าไม่มีการใส่ background เดี๋ยวผมจะใส่ background เป็นสีพื้นๆไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวคนกดดูหน้าที่ สอง ก่อนว่าสีอะไร สีมันจะได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะดูดสีโดยการใช้ color sampler ครับ ดูดสีจากตรงนี้มา ปุ๊บ อ่าก็จะเป็นสีนี้แล้วก็เลือกใช้เลย ปรากฏว่า background ของ Tab เนี่ยตอนนี้เป็นสีนี้แล้วนะครับอขอกด escape หนึ่งทีนะครับ เพื่อเปลี่ยนละ แล้วกดตรงนี้ edit tab กลับเข้ามา จากนั้นกดไปที่ Tab แรกครับ ก็จะได้ background สีฟ้าๆแล้ว ทีนี้เราอยากจะทำขอบหรือว่า border radius ให้กับตัวเนื้อหาก็ทำได้นะครับ เราคลิกไปที่สไตล์ตรงนี้นะครับของ Tab แล้วก็ content ด้านล่างนะครับ ที่ content ด้านล่างเราใส่ background ไปละ border radius เนี่ยเราก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นดู border type ก่อนละกัน solid ลองดูนะครับ ก็จะใส่กรอบเข้าไป เห็นไหมครับผม แต่ผมว่ามันไม่สวยนะ ก็เลยเลือก default ให้มันหายไป แล้วก็ใส่ radius เนี่ยใส่ สิบ เหมือนเดิม นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีขอบโค้งๆอยู่ตรงนี้ แต่มันเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าสีเรามันไม่ค่อยชัดนะครับ ทีนี้ผมอยากจะเอาโค้งๆตรงนี้ออกเนี่ย ก็คือตรงนี้มันคือ top นะครับ แต่ว่าเราต้องเอาโซ่ออกก่อนปุ๊บ ให้ตัว top เนี่ยเอาออกให้เหลือศูนย์ มันก็จะเหลือเป็นแบบลักษณะนี้นั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ padding ตรงนี้ถ้าใครจะแก้ก็แก้ได้นะครับ คือระยะห่างระหว่างเจ้าตัวขอบถึงตัวเนื้อหา อ่า สมมุติเราใส่ร้อยเนี่ย ก็จะห่างเยอะเลย ขอบถึงเนื้อหา หนึ่งร้อย พิกเซล เห็นไหมครับ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังด้วย ก็คือทุกด้านเลยนะครับ top right bottom left นั่นเอง ผมจะใส่สัก ยี่สิบ ละกันนะ ให้มันดูสวยงามในลักษณะนี้นะครับ ปุ๊บ แต่อันที่เราทำเป็น padding ศูนย์ไปแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถแก้ได้นะครับ เพราะว่าเราได้ทำของตัวคอนเทนเนอร์ของมันไปแล้วนะ ให้มันเหลือ padding ศูนย์ ตอนที่เราทำตอนแรกนั่นเอง ให้เนื้อหามันชิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Tab ในแนวนอนนะครับ เราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเรากด publish หนึ่งที และเดี๋ยวดูของจริงกันครับว่าเป็นยังไงโดยการกด preview นะ เข้ามาดูได้ กด preview ปุ๊บ เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะเป็นในลักษณะนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ Tab ที่เราสร้างเอาไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้อยากจะเปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอนทำยังไงนะครับ ก็ edit tab เลยนะ แล้วก็ไปที่เจ้า content ของ Tab ก่อน เลือกตรงนี้ก่อนครับ ให้เป็นแนวนอนตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เลือกชิดบนแล้วกัน จะสังเกตว่าไอ้มุมโค้งไม่สวยใช่ไหม เราก็ไปที่สไตล์นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Tab ของมันเองนะครับ ตรง border radius ครับ แทนที่จะเป็น top กับ right นะครับ เราก็เอา right เป็นศูนย์ซะ อ่า bottom เป็นศูนย์ทุกละ แล้วก็ left เป็น สิบ ก็จะได้อย่างนี้ละ แล้วก็อาจจะทำให้มันชิดเพิ่มขึ้นนะครับ gap between tab เนี่ยให้มันชิดเพิ่มขึ้นในลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็ตัวระยะห่างของไอคอน หรือว่าการจัดเรียงตัว title นะครับ เดี๋ยวคลิกไปที่ title ก่อน อ่า แล้วก็คลิกที่ไอคอนด้วย ไอคอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาบนก็บนอย่างนี้ อ่ะ แต่มันดูไม่สวยนะ เอาใหม่สิ เดี๋ยวเอาไปไว้ด้านนี้ดีกว่านะครับ เอาไปไว้ด้านขวานะครับ แล้วก็ขอปรับแต่งเจ้าตัว Align Title นิดหนึ่งนะครับ Align Title เนี่ยผมอยากให้ชิดขวาไว้แล้วกันนะครับ มันจะได้เห็นไอคอนในระดับเดียวกันจะได้สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็น Tab แนวตั้งนะครับ อีกแบบหนึ่งที่เราสามารถทำได้ด้วย Elementor Tab ในเวอร์ชันฟรีนั่นเองครับ และสำหรับท่านไหนนะครับที่มีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยที่ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับ และถ้าชอบวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเรา แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราจะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ